จานแน่มาโซนิกโซนิกเจอโซนิกเลย
คราวนี้ทาทาจะเป็นคนตัดสินนะคะ
แต่กรุ๊ปนี่มาห้าไลท์นะตันหยงสามเองนะ
ยังต้องพยายามเต็มที่เลยนะครับ เป็นเพลงอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
หลายๆคนก็ได้พี่จริงๆแล้วอ่ะ
ทั้งแปดคน อ่ะอยากเก็บเธอไว้ทั้งแปดคนครับ
สอง
อ๋อ
สองพอ
อย่าเลยอย่าบอกให้ฉันเลือกเลยเพราะฉันไม่เคยรู้เลยไม่รู้ว่าจะเลือกใคร ขาดเธอก็เหงาขาดเขาก็คงเสียใจ ไม่อยากจะเลือกใคร อยากเก็บเธอไว้ หลายหลายคน
นี่แหละมันดีๆตรงนี้แหละพี่น้องทาทาเนี่ย
ผมว่าผมว่าเพลงทาทานี่โดนใจผู้หญิงหลายๆคนนะ
พอร้องแล้วแฟนคลับรู้สึกแบบเดียวกันหมดเลยเป๊ะเลย
หนูก็รู้สึกมานานแล้วพี่
ใช่ไหม
กระแทกมาก
อ่ะอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนครับเชิญ
คนดี ขอโทษที่ทำให้วุ่นวาย ให้หวั่นไหว และต้องมาถามกัน ว่าคนไหน ที่เป็น คนสำคัญของฉันที่นั่งในใจ คือเขาหรือเธอ ไม่รู้ จะบอกกับเธอได้ยังไง จะผิดไหม เธอบอกว่าเท่ากัน อาจจะเห็น แก่ตัว เมื่อเธอช่างดีกับฉันและเขาก็สำคัญเป็นคนที่ตรงใจ หากฉันฝันถึงเธออย่างเขาหรือถ้าเขาแสนดีอย่างเธอ สิ่งที่ทำฉันคงไม่ลำบากใจ อย่าเลยอย่าบอกให้ฉันเลือกเลยเพราะฉันไม่เคยรู้เลยไม่รู้ว่าจะเลือกใคร ขาดเธอ ก็เหงาขาดเขาก็คงเสียใจ ไม่อยากจะเลือกใคร อยากเก็บเธอเอาไว้ ถึงสองคน หากฉันฝันถึงเธออย่างเขา หรือถ้าเขาแสนดีอย่างเธอ สิ่งที่ทำฉันคงไม่ลำบากใจ อย่าเลยอย่าบอกให้ฉันเลือกเลยเพราะฉันไม่เคยรู้เลยไม่รู้ว่าจะเลือกใคร ขาดเธอ ก็เหงาขาดเขาก็คงเสียใจ ไม่อยากจะเลือกใคร อยากเก็บเธอเอาไว้เอาไว้กี่คนคะหลายหลายคน ขอบคุณค่ะ
อ่า
เออไอ้ตันหยงนี่เขาก็มีวงตรีนะเข้าใจนะแต่พี่ว่าน้องกรูฟนี่ไม่ควรจะทำงานบริษัทสถาปนิกแล้วนะพี่ว่านะอุ้ม
เออ เออ
ขอบคุณค่ะ
ลูกนะอุ้มลูกแล้วก็ไป ไปยืนตามสะพานลอยนะ
เออ
โอเค
ไม่ไหวนะคะพี่
เฮ้ยแต่ร้องดีนะใช่ไหมพี่ตั๊กเสียงเสริงเขานะโอ้โหมีพลังดีนะอ๋อ
ร้องดีทั้งคู่ แต่ถ้าจะเลือกคนเดียวนะครับอีกคนจะโดนแป้ง
นะก็ตรงตรงนี้เชิญเข้าตู้ครับอ่ะมาดูฮะคุณทาทาเลือกคนใดคนหนึ่งนะฮะ
มาเชิญครับตันหยงมาครับ คนที่เราชอบนะ
A หรือ B ครับ น้องกรูฟนี่ได้ไปแล้วห้าไลน์นะฮะตันหยงได้ไปแล้วสามไลน์ครับอันนี้ถึงตาทาทายังนะ เออจะเลือกคนไหนนะครับ A หรือ B เตรียมตัว ยกครับ A A เออโอ้โอ้โอ้
ร้องดีทั้งคู่ค่ะจริงๆอยากเก็บไว้ทั้งสองคนเลยนะ
ครับ
อ๋อ
นี่ไง
นั่นไง
นี่ไงเหมือนเพลงเธอเลยเห็นไหมล่ะ
นั่นไงนั่นไง
คนนี้เขาก็แบบแน่นแน่นมากแบบตั้งใจร้องสุดๆเขาร้องแบบตั้งใจถ้าประกวดร้องเพลงนี่คือก็ผ่านเข้ารอบได้
อ๋อนี่เป็นร้องประกวด
อ๋อนี่ร้องเป็นประกวด
แต่คนนู้นคือเขาแบบ
ฮะ
มี groove อะมี groove
ร้องร้องไปก็ต้องเค้นเสียงออกมาจากลำไส้ใหญ่ด้วยนะฮะ ให้เสียงออกมา
ดูเขาพริ้วอะค่ะดูเขาพริ้วดูเขาแบบว่าเป็นธรรมชาติค่ะ
อ๋อ ถ้าอุ้มลูกซะหน่อยแม่ใช้ได้เลย ลูกอะไร
คือถ้าเจอยังไงต้องให้ให้ตังค์อ่ะถ้าเจอสะพานลอย
ลูกน้อย ไม่จัง
ต้องให้
แล้วด้วยไซส์เนี่ยมันคล้ายกันมากค่ะโอเคค่ะ
เฮ้ยเขาแต่งเหมือนคนปัจจุบันนี่แต่งเหมือนคุณสมัยก่อนนะ
ใช่ค่ะใช่
เออชุดจะหลวมๆนะนี่ก็เริ่มจากชุดหลวมนะนี่ก็หลวมแล้ว
รวมค่ะ
เนี่ยแผนกผ้าเขาหายากมันต้องไปแผนกผ้าห่อควายเนี่ย
จะบ้าเหรอ
พี่ค่ะไว้หน้าหนูไว้หน้าหนู
ไม่น่าหนูบ้าง มาออกรายการ
หนู present งานลูกค้าไม่ได้
ควรจะ present งานลูกค้าไม่ได้
ทุกวันนี้จะได้เหรอ
บ้า นี่ฉันจะบอกต่อไปนี้นะเธอไป present งานลูกค้านะเธอร้องเพลง Tata Young โอ้ยน้องคนนี้เอง cancel ไปเลย cancel ไปเลย แต่ถือว่าวันนี้ก็คุณทาทาชอบนะฮะห้าไลฟ์บวกหนึ่งไลฟ์รวมเป็นหกไลฟ์นะครับหนึ่งหมื่นสองพันบาทครับ
โอ้คุณกรุ๊ป ครับ
สำหรับน้องตันหยง
ตันหยงได้ไปสามล้านหกพันบาทครับ
หกพันบาทนะฮะเช่นเดียวกันโอเค
ขอบคุณทั้งสองท่านแน่นอนต้องขอบคุณสาวน้อยมหัศจรรย์ของเรานะครับ
ใช่
น้องทาทา ยังจ้าขอบคุณคร
ขอบคุณมาก
เป็นอะไรนะขอบคุณครับโอ้
ับ
เพราะมากวันนี้
กลับไปชมศึกสงครามเพลงกันต่อนะครับชลบุรีปะทะชัยนาทครับ